สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีที่ฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ก็พาทุกคนออกมาดูทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะทุกคน แต่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาที่อยู่ บ้านนอกฝรั่งเศสนะ อยู่ที่ต่างประเทศค่ะทุกคน ก็บรรยากาศร่มรื่นเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ ต้นข้าวต้นอะไรเขาก็กำลังจะสุกเต็มที่แล้วทุกคนเนาะ มันก็เปลี่ยนสีเนาะ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนี่ค่อยมาถ่ายนี่ก็เป็นสีเขียวทุกคนเนาะ ตอนมันมาใหม่นะ อันนี้เขาปลูกไว้ไปทำเบียร์นะทุกคน เห็นไหม ถ้ามันเป็นโคนแบบนี้เขาจะเป็นต้นข้าวสำหรับผลิตเอาไปผลิตเป็นเบียร์นะทุกคน เบียร์ดื่มเนาะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์น่ะ เห็นไหม ต้นข้าวแบบนี้ มันจะไม่ใช่ข้าวสำหรับกินนะทุกคน กว้างขวางเนาะ อันนั้นก็เป็นต้นข้าวเหมือนกัน สุดลูกหูลูกตาเนาะ อีกประมาณ 1 เดือน 2 เดือนเขาก็เกี่ยวแล้วทุกคน เกี่ยวก็ใช้รถเนาะมาเกี่ยว แต่เม็ดมันไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เม็ดไม่ใหญ่นะทุกคนเนาะ ด้านในเขาคิดว่าก็จะเป็นประมาณนี้ กว้างเนาะ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนปั่นจักรยานไปด้านนั้นไปดู สถานไปดูรถไฟทุกคนเนาะ รถไฟวิ่งผ่านอันนี้ก็เป็นบ้าน ชาวนาทุกคน เห็นดอกไม้มันสวยเนาะก็จะไปถ่าย ดอกไม้เขาสวยๆแต่ก็ไม่กล้าถ่ายทุกคน เดี๋ยวลองดู ไร่สาลี ไร่สาลี ไร่สาลีอ๋อมีคนมาทิ้ง อันนี้ก็เป็นไร่สาลีทุกคน แต่เขายังไม่สุกนะ เห็นไหมเราปั่นจักรยาน ไปดู ด้านนี้ก็เป็นไร่สาลีนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยจะจอดให้ทุกคนได้ดู สาลีช่วงนี้ก็หมากมันยังไม่ใหญ่นะทุกคนเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาน่าจะเรียกไร่ข้าวโพดเนาะ แต่ที่ประเทศลาวเขาเรียกสาลีนะทุกคน ก็ชื่อมันก็จะต่างกันนิดหน่อย เขาก็ปลูก อันนี้ด้านนี้ก็เป็น ทุ่งนาทุ่งข้าวเนาะ อันนี้ก็เป็นไร่สาลีทุกคน เห็นไหม หมากมันก็ยังไม่โตนะทุกคน เห็นไหม มันก็เป็นหมากเล็กๆเดี๋ยวอีกประมาณ ค่อยคิดว่าอีกประมาณ1 เดือน 2 เดือนเนาะ มันก็จะเป็นหมากใหญ่กว่านี้นะ ไม่รู้ทำไมที่นี่มันเป็นถนน น่าจะเป็น หมูป่าไหมทุกคน <laughs> น่าจะเป็นหมูป่ามาทำใช่ไหม ถนน เป็นถนนแบบนี้ล้มไปเลยนะ ค่อยคิดว่าน่าจะเป็นหมูป่ามากิน มาหากิน พืชผักชาวนา ถ้าเป็นรถไถมันจะยาวกว่านี้เนาะ กลางค่ำกลางคืนมันก็จะมีหมูป่านะทุกคนออกมา นั่นนะ ต้นสาลีก็สูงอยู่นะทุกคนประมาณ2 เมตรนะ ความสูงของต้นสาลีที่ฝรั่งเศสเนาะ เขาปลูกส่วนมากเขาปลูกเขาไปทำเป็นแป้งนะทุกคนแป้งสาลีเนาะ กว้างขวางนะเห็นไหม ไม่รู้ใครจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูก่อน ด้านนู้นก็เป็นทั้งหมดก็เป็นไร่สาลีแล้วทุกคนเห็นไหม สุดลูกหูลูกตาเนาะ เขาปลูกเขาไม่ได้ปลูกธรรมดาทุกคนเนาะ สูงสูงนะ สุดลูกหูลูกตาเขียวสอุ่มเนาะ เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปด้านนี้ ไปดู ปั่นจักรยานไปอยู่รถไฟทุกคน บางครั้งรถไฟมันก็วิ่งผ่านนะ ต้นสลีเขาปลูก นี่ก็ต้นข้าวเหมือนกันทุกคนข้าวไปทำเบียร์เนาะ เขาปลูกว่ะ แต่ว่าที่ฝรั่งเศสต้นข้าวไทยต้นข้าว ไม่ค่อยมีน้ำนะทุกคนเนาะมันก็กินน้ำฝนเอานะมันไม่ได้ต้องการน้ำเหมือน นาข้าวบ้านเรานะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ จักรยานโอ้น่าจะเป็นที่ของหมูป่า หมูป่ามาดูดดิน ถนนเส้นนี้ไม่มีบ้านประชาชนนะทุกคนมันก็เป็นถนนไปทางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะของชาวนานะ สมัยก่อนมันก็มีรถผ่านนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีรถผ่านแล้วเนาะเขาก็ไปใช้ทางหลวงนะ รถไฟมาไหม อันนี้ก็เป็นถนน รางรถไฟนะทุกคน เห็นไหม แต่ไม่เห็นรถไฟมาเนาะนานๆจะเห็นรถไฟมาครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรารอก่อนบางทีมีรถไฟมา สถานีรถไฟนี้ สถานีรถไฟนี้ไม่ได้มีแต่ รถไฟ ต่างจังหวัดนะทุกคนเป็นรถไฟต่างประเทศเขาก็มานะมาแต่เยอรมันมาแต่อิตาลีอะไรทุกคนเนาะเขาก็ใช้รถไฟนี้ วิ่งผ่านไปผ่านมา อยู่นู่นก็เป็นถนน ถนนด่วนนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไร เป็น ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น มอเตอร์เวย์ไหมทุกคนเขาเรียก ที่เราต้องจ่ายตังเวลาเราขึ้นทางด่วนนะทุกคน นั่นแหละ ไม่เห็นรถไฟมาเนาะ เดี๋ยวรอรถไฟมาก่อน